ขอไปชัยภูมินิดนึงเพราะชัยภูมิเองคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของวัยรุ่นโดนเอามีดปักคอเหมือนกันเมื่อกี้เป็นพี่วินถูกไหมฮะที่โดนเอามีดกระซวกเข้าไปที่อกส่วนเหตุการณ์นี้คนตายครับคุณผู้ชมฮะชื่อว่าคุณสุชาติคุณสุชาติเองเนี่ยเห็นบอกว่าแกเป็นเจ้าหนี้แล้วแกไปทวงเงินนะครับกับทางลูกหนี้สุดอุ้ย
ค่ะ ใช่
ที่เห็นนี่คือมีดนะฮะที่เราเบลอร์ทั้งหมดนี่คือไม่ได้วงกลมเอาไว้มีดเสียบอยู่บนยอดอกนะฮะของทางด้านพี่สุชาติใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อายุห้าอายุสี่สิบสองปีโดยตอนที่เกิดเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ในพื้นที่สภ.จตุรัสนะครับจังหวัดชัยภูมิโดยถามว่าปมทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตัวของพี่สุชาติเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่มีดคาอยู่บนอกเนี่ย ตรงระหว่างอกเลยเนี่ยนะฮะ ตำรวจเองเนี่ยได้รับแจ้งบอกว่าคุณสุชาติเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกถูกแทงตายตรงบริเวณถนนเรียบคลองส่งน้ำบ้านกุดตูมหมู่ห้าตำบลส้มป่อยอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิหลังจากนั้นผู้กำกับสภ.จตุรัสเนี่ยก็เลยนำกำลังนะฮะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เข้าไปจับกุมตัวเขาได้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะฮะชื่อว่านายณัฐวุฒิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นายณัฐวุฒิอายุแค่สิบแปดปีนะฮะนายณัฐวุฒิยอมรับครับว่าใช้มีดเนี่ยนะฮะปักเข้าไปที่คอของทางด้านคุณสุชาติซึ่งเป็นเจ้าหนี้แล้วในเหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมเห็นบอกว่าเพื่อนๆของคนก่อเหตุต้องหามคนตายไปส่งโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
มันมีหลักฐานเป็นวงจรปิดด้วยใช่ไหมอ่ะเปิดเต็มจอเลยครับนี่คืออะไรเม
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ คือทางด้านของคุณสุชาติผู้ตายเนี่ยถูกหิ้วปีกมาแล้วเห็นไหมคะ ทางด้านของ
โอ้ย
เพื่อนผู้ก่อเหตุเนี่ย
เพื่อนๆคนก่อเหตุโอ้ย
ใช่นั่งประกบหน้าประกบหลังมาแล้วก็มาส่งที่โรงพยาบาลเนี่ยเตียงโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ
แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพนิ่งตอนมีดคาอกเนี่ยตอนนั้นก็นึกว่าจะตายแล้วแต่อันนี้เพื่อนเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะหิ้วมาทั้งมีดเลยโอ้ยตายตาย
ใช่แล้วก็ขึ้นเตียงโรงพยาบาล
หามาอย่างนี้ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วมาเป็นเรื่องที่น่าแปลกก็คือเพื่อนคนก่อเหตุต้องหามคนตายมาส่ง
เห็นทะเบียน
ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าตอนหามมาส่งเนี่ยคือเข้าใจว่าไม่น่าจะดึงมีดออกถูกไหมฮะเพราะถ้าดึงหรือดึงไปแล้ว
ค่ะ อืม อืม
อันนี้ภาพจะไม่ชัดนะฮะเพราะตอนที่เราไปเจอ
ค่ะ
ยังไม่ได้ดึงเพราะว่าถ้าดึงเสร็จนี่ซวยเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ถ้าดึงเสร็จเนี่ยน่าจะ
แล้วคุณผู้ชมนั่งมอเตอร์ไซค์ด้วยความเคารพอันนี้ผมไม่ได้ว่าเพื่อนๆที่ช่วยนะคุณผู้ชมขอเพลกลับไปตอนมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาโรงพยาบาลหน่อยอีกรอบได้ไหมก่อนหามสังเกตล่างเขามากระแทกอยู่กับคนขับอะ
อืม
แล้วข้างหน้าคือมีดนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับภาพนิ่งเมื่อกี้ที่เกิดเหตุเอาขึ้นมาคู่กันเลยครับนี่ฮะเนี่ยมีดคาอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะเมย์
ใช่
แล้วขับมอเตอร์ไซค์แล้วนั่งมากระแทกปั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 กอะ คุณผู้ชมฮะแล้วจะรอดยังไงอะ
อืม
แต่ก็เข้าใจว่าเขาหวังดีถูกไหมเพราะถ้ารอกู้ภัยก็ตายอีกเหมือนกันนะฮะเลยต้องหิ้วล่างทั้งที่มีดคาอย่างเงี้ยถึงแม้ขึ้นมาตามถนนจะกระแทกกับคนขับเนี่ยนะฮะแต่ก็ต้องหิ้วมาล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องครับทางคนก่อเหตุโดนจับได้ถูกไหม
ใช่ อืม ใช่ค่ะคนก่อเหตุ
แล้ววันนี้เราเองได้ลงไปติดตามเรื่องนี้
ได้
เราได้ไปบ้านของคนก่อเหตุคุณผู้ชมครับก็คือในกล้าเพราะว่าตำรวจเขาจับกุมตัวเรียบร้อยแล้วเราไปเจอกับแม่ของกล้าใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ถามว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆเนี่ยถึงต้องมีการทะเลาะกันแล้วเอามีดไปปักอกทางด้านของพี่สุชาติเขา วันนี้คุณแม่เองก็เล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงเนี่ย เหตุการณ์ทั้งหมดลูกยอมรับสารภาพแล้วบอกว่าตัวน้องณัฐวุฒิอายุแค่สิบแปดเองนะฮะน้องณัฐวุฒิบอกไม่ตั้งใจจะฆ่าเพียงแต่ว่าระหว่างที่กำลังกินเหล้ากันอยู่เนี่ย
อืม
เขาบอกว่าคนตายเนี่ยมาทวงเงินหนึ่งพัน
ค่ะ
บาทระหว่างที่กำลังทวงเงินเนี่ยคุณผู้ชมครับณขณะนั้นก็เลยมีปากเสียงกันลูกชายวัยสิบแปดอ้างว่าคนตายด่าพ่อด่าแม่ ลูกวัยสิบแปดยังบอกอีกว่าคนตายถุยน้ำลายใส่หน้า แล้วลูกวัยสิบแปดยังบอกอีกว่าคนตายเอาปืนขู่ว่าจะยิงลูกวัยสิบแปดก็เลยต้องชกกับเขาแล้วลูกก็อ้างอีกว่าระหว่างที่ชกกับคนมีปืนลูกดันไปเห็นมีดวางอยู่ข้างๆลูกเลยปาดเพื่อป้องกันตัว แม่ไม่ปาดนะนี่เสียบคาเลยนะฮะตามวงจรปิดเนี่ยนะฮะ เราก็เลยถามบอกแล้วแม่รู้ไหมว่าลูกไปยืมเงินเขามาแม่เองก็บอกว่าตัวเองไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยไปยืมเงินมาตอนไหนแต่แม่ก็รู้สึกผิดนะแล้วอยากจะขอโทษครอบครัวคนตายกับสิ่งที่เกิดขึ้นแม่จะไม่ประกันตัวลูกชายออกมาเนื่องจากแม่ไม่มีเงินและอยากให้ไอ้เจ้าลูกชายวัยรุ่นที่ไปฆ่าเขาตายได้รับบทเรียนในชีวิตที่ก่อขึ้น
เป็นจั่งใดน้องเป็นจั่งใดแหน่
ตอนนี้แม่น้องก็ไปอยู่อันนั้นน่ะจ้ะไปอยู่ส่งไปชัยภูมิแล้ว
อ๋อ ฝากขังไปแล้ว
จ้ะฝากขังไปแล้ว
ตำรวจเพิ่นว่าจั่งใดแหน่จ้ะข้อหา
ข้อหาเพื่อนเพื่อนว่าเพื่อนจะต้องได้ขึ้นศาลอยู่จ้ะ
อืม
ต้องขึ้นศาลอยู่เพราะว่ามื้อนี้น้องก็ให้การกับตำรวจอยู่
น้องให้การว่าจั่งใดแม่น้องว่าจั่งใดแหน่
น้องนั่นก็ว่าไอ้ เขาไปกินไปกินไปกินเหล้าเนาะไปกินเหล้าอยู่พุ่นล่ะ
จ้ะ
แล้วก็ ไอ้ผู้ตายก็ออกไปหา
อืม
ผู้ตายก็ผู้ตายก็ออกไปหาเนาะจ้ะแล้วก็ ก็มีปากเสียงกันเขาก็ ทวงเงินทวงคำกันธรรมดานี่ล่ะ
อืม
ทวงเงินกันใช่แล้วก็ ก็ผู้ตายก็
คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้มีโอกาสไปพูดคุยนะฮะ กับทางด้านของเพื่อนบ้านผู้ก่อเหตุเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ตัวของน้องวัยสิบแปดที่ก่อเหตุเนี่ยจริงๆเขาก็รู้สึกว่าไม่ใช่เป็นคนที่เกเรใช่ไหม
ค่ะ
นี่ฮะเพราะนั้นก็เลยแปลกใจบอกเอ๊ะแล้วทำไมอยู่ๆถึงไปก่อเหตุฆ่าทางด้านของคุณสุชาติเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งเสียชีวิตโดยวันนี้เองเนี่ยทางด้านครอบครัวคนตายนะครับผู้ชมฮะได้มีการจัดงานศพและเห็นบอกว่าเพิ่งเผาไปเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ฮะอ้าวจบเรื่องนี้ครับ